ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด ศูนย์ เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์หก เม็ดเดียว ศูนย์แปด ชุดสามตัว สี่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า และ ห้า ศูนย์ เจ็ด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ